เอาละ
ที่ผ่านมาไม่เห็นเคยจะมาดูเลยแท้ๆ
โฟกัสกับงานก่อน
เอิร์ธกาลอนมอทรีเริ่มทดสอบการบินครั้งที่ห้าได้
วิวโค ยูเรนัสไดรฟ์ ทำงาน เอิร์ธการลอนมอทรี ออกตัว
อุลตร้าแมน เบลซาร์
僕らが紡ぐ果てない旅を今日も鼓動を震わせ確かめてる。空の青さに応えてくれた君の心に触れながら一人じゃないから胸に抱いた希望を掲げ共に走り出してゆける。諦めないことを強さと呼んで星に射抜かれて一つになった瞬間を今も立ち上がるたび思うよ。きっと響き合う僕らの祈りのために全てを超えて BLAZAR With me BLAZAR 光を明日を導け。
ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ศึกเดือดกลางเวหา ความสูง ห้าหมื่น ฟุต หกหมื่น ฟุต
มาถึงน่านฟ้าทดสอบแล้ว
มัคสี่ มัคห้า มัคหก มัคเจ็ด มัคแปด
ยูเรนัสไดรฟ์เสถียรดีค่ะ
รอบนี้น่าจะถึง มาร์คเก้าที่เป็นความเร็วสูงสุดของเดลทันดาวนะ
ระบบขับเคลื่อนใหม่ด้วยการควบคุมแรงโน้มถ่วงอย่างนั้นเหรอ
ไม่นึกเลยว่าการบินของเดลทันดาร์จะกลายเป็นหลักการอ้างอิงให้กับยูเรนัสไดรฟ์ ไม่รู้จะตกใจหรือว่าขำดี
เอิร์ธกาลอนมอตรี ความเร็วถึงมัคเก้าแล้วครับ
ยาซึโนบุเปลี่ยนเป็นโหมดรบกลางอากาศ
วิวโค
ลดความเร็วมัคห้า สี่ สาม สอง มัคหนึ่ง
เดลรอนโร ลูป คิวแบเต็ด
คุณยาซึโนบุหัวใจเต้นเร็วขึ้นชีพจรผิดปกติ
คุณยาสุโนบุ โอเคหรือเปล่าคะ คุณยาสุโนบุ
ระดับการรับรู้กำลังลดลง
คุณยาสุโนบุ แข็งใจเอาไว้นะคะ
คุณยาซึโนบุ
คุณยาสุโนบุ
ตั้งสติเอาไว้นะครับ
ได้ยินหรือเปล่าคะ คุณยาสุโนบุ
ยกเลิกการทดสอบอันริขับแทนยาซึโนบุที
รับทราบ
You have control.
I have control.
ทดสอบครั้งต่อไปอาทิตย์หน้านักบินคืออันริ ทางเบื้องบนมีมติให้ปลดยาซึโนบุออกจากการขับมอทรี
แต่ยาซึโนบุโจมตีคล่องกว่านะครับหัวหน้า
ฉันเองก็บอกไปแล้วว่าเราจำเป็นต้องมีเขา
นี่ถึงขั้นมายุ่งกับการจัดทีมของเราเลยเหรอครับเนี่ย
เบื้องบนก็คงลำบาก เอาเถอะลองดูไปก่อน
เงย คุณอันบริ โกริโกริคุง รสแกงกะหรี่เหรอ ขอบคุณนะครับ
ให้ตายสิเจ้าหน้าที่เบื้องบน ได้ดูการทดสอบแค่ครั้งเดียวจะไปรู้อะไรเล่า
ก็คุณอันบริแข็งแรงกว่าผมจริงๆนี่ครับ
แต่คุณยาสุโนบุ รู้จักเอิร์ธการลอนดึกกว่าใครทั้งหมดนะ แถมฝีมือการโจมตี ก็เก่งกว่าฉันตั้งเยอะ แล้วทำไม
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะลองขึ้นขับมอสทรีอีกครั้ง ยังไงก็ไม่ยอมแพ้หรอก
<laughs> ดีละ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยฝึกให้คุณเอง
เอ้ย
ไปค่ะ
คุณอันบริ
เร็ว
นี่ครับ
ขอบใจนะ
จะว่าไปแล้ว การทดสอบอาวุธใหม่เสร็จสิ้นลงแล้วสินะครับเนี่ย อาวุธที่สร้างจากหลักการของอวัยวะกำเนิด อี เอ็ม พี ของเกลบันกา เครื่องขนส่งจากฐานอิโซทาเกะจะทิ้งมันลงในทะเลฝั่งตะวันออก สองพันห้าร้อย กิโลเมตรจากแหลมมาเมโทริ เป็นการทดสอบที่เร่งรีบมากเลย สำรวจน่านน้ำดีพอหรือยังก็ไม่รู้นะครับ อาวุธคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สงสัยเขาจะเอาไว้สู้กับสัตว์ประหลาดอวกาศนะครับ
ทีมวิจัยของเราซึ่งมีส่วนร่วมในการฟื้นฟู อุปกรณ์ที่พวกเขาทิ้งไว้ ต่างก็รู้ดีว่า วิทยาศาสตร์ของพวกเขาเหนือล้ำกว่าชาวโลกแบบเทียบไม่ได้ ถ้าหากพวกเขามาเยือนโลกนี้อีกครั้ง ผมก็จะลองคุยกับพวกเขาดู อ๋อหัวหน้ากับคุณเทรุอากิยังไม่แต่งตัวทั้งคู่เลยเหรอคะเนี่ย
เอ๊ะเอ้าวันนี้หรอกเหรอ
เออแต่ยังมีเวลาอยู่ไม่ใช่เหรอ
คราวก่อนก็เลทจนโดนเบื้องบนต่อว่ามาทีนึงแล้วนะ
เดินให้มันดีๆหน่อยส
อ๋ออ๋องั้นเหรอเนี่ย
ิ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
จริงด้วยสิวันเนี้ย
อ๋อ โอ้ยวันนี้ต้องแสดงด้วยนี่นา
พวกคุณก็รีบแต่งตัวเถอะนะ
หัวหน้าเราต้องทำแบบนี้ไปถึงเมื่อ
ฮะ
อ่านี่นี่นี่
ไหร่คะ
อีกแค่นิดเดียวเหลืออีก
นี่นี่
เอ่ออีกสามสิบสองจังหวัดเนอะ
ส
เอ๊ะ
อ๋อสามสิบสอง
สามสิบสองเหรอ
สามสิบ
ฮะ
ที่นี่สกาซีพี รับทราบ พบสัตว์ประหลาดกลางทะเลห่างจากแหลมมาเมโทริ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรมันกำลังบินมาญี่ปุ่น
จากจุดที่ทำการทดสอบงั้นเหรอครับ
เดี๋ยวทันดอน แต่ว่า ลำตัวมันยาวสามร้อยเมตร ใหญ่กว่าตัวเมื่อคราวก่อนหกเท่า
ตำรวจน่านน้ำน้อยเกินไปจริงๆสินะครับเนี่ย
อีกราวๆสิบนาทีมันจะมาถึงฐานอิโซทาเกะ
เบื้องบนให้เอามอสทรีออกไป
แต่ว่ามันยังไม่พร้อมออกรบเลย
ยังไงก็ต้องทำอาริขับนะจะไปกับตันเด็ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนค่ะหัวหน้ากับรองหัวหน้ายังฝึกแรงต้านจีไม่จบคอร์สเลย ขึ้นมอสทรีตอนนี้เท่ากับฆ่าตัวตายนะ
ผมจะไปด้วยครับ
ถ้าหากขัดคำสั่งแน่จะหลุดจากสคาร์เลยก็ได้นะ
ฉันจะขับไปคนเดียวค่ะ ถ้าหากมีเอิร์ธคุงคอยช่วย ทำได้แน่
เข้าใจแล้ว งั้นพวกฉันจะคอยหนุนจากภาคพื้นดินฟังนะ ห้ามฝืนเด็ดขาด เอิร์ธกาลอนมอสทรีไปได้
วิลโค